กับต่อล็อก
อืมโอ้ย สวัสดีครับท่านผู้ชม อืม นี่เป็นเครื่อง ปลูกอ้อยนะครับ ของเสี่ยอา ของทำเองครับ
อ๋อ นี่มันจะกินไปตรงนี้อะพี่ เนี่ยเสียงก็มาตรงนี้
นี่นะครับ
พี่แล้วแล้วอันนี้มันคืออะไรอ่ะ มันมีมอเตอร์ด้วยอ่ะ
โอ้
ไอ
ยัดเข้าไปช่องนี้นะครับ
เอาไว้กินกินอ้อยนี่เหรอ
ครับ
เข้ามาใส่นี่เลยครับ
อ๋อเอาปั่นปั่นตัวนี้
ลงมาล่าง
เนี่ยปับปับปับ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่อ๋อนี่ครับ ออกงี้เลยครับเนี่ย
แล้วแล้วแล้วมันลงตรงไหนอ่ะ
<laughs>
ไหนไหนพี่เราลองลองให้ดูหน่อย อ๋อมันจะสับมาด้วย
อ๋อ
อันนี้ก็ลงช่องนี้
ไอ้ด้านล่างเป็นที่แหวกนะครับ
เป็นที่แหวกแล้วก็จานฐาน
แล้วปั๊มไฮดรอลิกครับพี่
นี่นี่นี่นะครับท่านผู้ชม
ไอเนี่ยเนี่ยปั๊มปั๊มรถไถ
จานฐานแล้วก็
อ๋อปั๊ม
อ๋อ ไปยกขึ้นยกลงครับ
อ๋อ
มันหนักกันเนาะเลยไป
ปั๊มเรา
อ่า
ช่วย
นี่
อ่า
อ๋อ
นี้แล้วก็จะกินตัวนี้มันหนีบ
โอ้ทำเองนะครับ
เดี๋ยวพี่ลองปั่นหน่อย
นี่
อ๋อ โอเค
โอเคเลย
แต่ปั๊มรถไถผมไม่ค่อยดีปั๊มรถไถมันข้างในมันรั่วไง
อ๋อ
ครับพอมัน
อ๋อ
เลยป๋าเอาเลย
ปั่นพอมันปั่นแล้วน้ำมันมันออกข้างในได้
เนี่ยเนาะ
รถไม่ได้รู้นะ ทำเอง
บอกไม่ถูกเหรอ
ของเสียอาใช่ไหมพี่
ครับครับ
ครับ เขาทำเองไงเหรอ
เขาทำเองเขาเขาก็ไปดูตัวอย่างมาเหมือนกันครับ
อ๋อ
เขาไปดูตัวอย่างมาแล้วเขาก็มาทำเองมาทำอย่างนี้
มาดัดแปลงเองนะครับโอ
ครับมาดัดแปลงเอง
้ ยอดเลยครับ คนไทย
ตัวหน้าเข้าใจแล้วตัวหน้าแหวก
แรกมาก็ทำไปปลูกไปทำไปปลูกไปกว่าจะได้ก็
<laughs> โอ้ งี้มันง่ายนะครับเนี่ย
เออ ถ้าได้แล้วก็
<laughs> อ่ะ ครับ ยัด ตัด ยัด ตัด พอตัดเสร็จก็ลงมา ตรงนี้ก็แหวกร่องรอไว้ ฝังครับ นี่ เออ โอ้ มีลูกตุ่มตามหลังนี่นะครับ กันหลัง
ตรงไหนวะ
เนี่ยเป็นล่าง โอ้ มันไถเข้าไปลึกนะครับเนี่ย เออ <laughs> ปล่อยยัดไปนะครับ โอ้โห คนไทยนี่สุดยอดเลยครับ ไม่รู้เหมือนกันครับ ไปดูแบบที่ไหนมา เออแต่เข้าท่าเลย โห คุณ อ่า สองคนมีหน้าที่ยัดนะครับ <laughs> น่า เดี๋ยวรอต่อ ต้า เอ็ม หนึ่งศูนย์แปด เอส ผ่านเบลเลอร์เลยครับ เสร็จแล้วก็กลับรถครับ นี่นะครับฝัง
ว่าทำขายก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่า
พอสับปุ๊บ เปิดมันก็จะกบดินนะครับ นี่ กบดินอย่างนี้เลยพี่ เออ อ่า <laughs> โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหยียบอ้อยเขาหรือเปล่า
<laughs>
เขาจะดึงอ้อยไปไหมน่ะ
ไป นี่นะครับ ดึงยัดดึงยัดอย่างเดียวครับ คนหลังคนหน้าก็มีหน้าที่ขับครับ ไม่ได้เหยียบนะครับเนี่ย จะเป็นร่อง เก็บเนียนกิ๊บครับ อ่า โอ้โห ฝุ่น ยอด แป๊บเดียวครับ เสร็จไปแล้วสองรอบ ไปกลับ ฮ่า ด้านหลังเป็นปั๊มยกนะครับ ยกขึ้นกด อ๋อ นู่นนะครับ มีคนคุยเก็บหัวให้ทีหลังอีกทีนะครับ เพราะว่าตรงปลายมันจะไม่ได้กบไว้ครับ มันต้องยก เพื่อเลี้ยว มีคนคอยกบทีหลังอีกคนนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามและรับชมตลอดครับ ขอบคุณครับ